หลังจากอิ่มอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว แปดโมงตรง พวกเราก็มาขึ้นรถเพื่อไปจังหวัดอิวาเตะ โดยเราจะแวะรับประทานอาหารกลางวันที่เซนไดและช้อปปิ้งกันที่นั่นนะคะ
อ๋อโทโฮคุ คืออะไร
มัน
อ๋อ thank you อาริกาโต
พอเริ่มจะเข้าเขตภูมิภาคโทโฮคุ เราจะเห็นใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีในระหว่างทางที่ไปเซนได ตื่นเต้นดีใจรีบไปถ่ายรูปกันใหญ่เลยค่ะ
คุณไกด์วันนี้เรามาอยู่ตรงไหนเนี่ย
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อ service area ชื่อว่าโยซึคุระครับ เป็น service area ที่เอาไว้จอดพักรถนั่นเองนะครับซึ่งจะมีห้องน้ำมีร้านสะดวกซื้อนะครับ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เอ่อมีขยะมีอะไรให้เราแยกทิ้งได้ด้วย
อืม อืม จ้า
สำหรับอาหารกลางวันในวันนี้เป็นเซตปูกับกุ้งนะคะ อากาศเย็นๆแบบนี้ได้ซุปร้อนๆเหมาะมากเลยค่ะ
อือหือ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ โคตรฟินเลยใช่ไหมคะ อือหือ อือหือ ร้อน วันนี้คุณแนนจะไปละลายเงินเห็นว่าอย่างเงี้ย ภูมิใจไปช้อปปิ้ง เพราะว่าไม่ไม่ได้ใช้ตังค์เลยใช่ไหมคะ อ๋อมีอยู่ร้อย
มาที่โคโค่นะคะด้านหน้านะคะ นะคะจุดเนี้ยโคโค่ค่ะ
เรามาถึงย่านช้อปปิ้งที่ใหญ่ที่สุดของเมือง คือย่านอิจิบังโจนะคะ เป็นแหล่งช้อปปิ้งบริเวณสถานีรถไฟเซนได ก็จะมีร้านค้าร้านอาหาร และห้างสรรพสินค้ามากมายเลยนะคะ แต่สำหรับเราขอเข้าร้านขายยาก่อนเลยค่ะ ก่อนจะซื้อของให้สังเกตป้ายสัญลักษณ์นี้นะคะ แสดงว่าเป็นร้านที่เราสามารถซื้อของแบบปลอดภาษีได้นั่นเองค่ะ
อะไรเออเฮ้อเออเฮ้
มาทำไม
อสบายใจยัง
สบายใจละยัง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 ไม่ได้อะไรที่แบบ
ยังเหรอโอ้ยังไม่ได้อะไรเลยเหรอ
อะไรที่แบบมันหนักๆอ่ะอยากให้
หนักหนัก
โดนหนัก
อ๋ออันนี้คือเบาเบา
ๆเบาๆครับเบาๆ
เบาเบา
แต่น้ำหนักไม่เบานะ
ร้านนี้ก็มีสัญลักษณ์ Japan Tax Free Shop เช่นกันนะคะ เดินผ่านร้านอาหาร ร้านขายไอศกรีม และร้านขายขนม ที่ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นสวยๆ น่ารักอยู่หลายร้านค่ะ อย่างเช่นร้านนี้ชอบมาก น่ารักมากเลยนะคะ หรือร้านนี้มีขนมต้อนรับเทศกาลฮาโลวีนด้วยค่ะ เราเดินทางมาถึงวัดชูซอนจิแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเป็นพระวัดชูซอนจีครับ
ค่ะ
เอ่อผมชื่อแจ็คครับ We have a very beautiful autumn leaves, so please come to our Chusonji temple uh, and uh, please come to this Iwate and uh, enjoy your journey.
วัดชูซอนจิเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดของเมืองฮิราอิซุมิ ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นมรดกโลกเมื่อปีคศสองพันสิบเอ็ดค่ะ วัดชูซอนจิเราสามารถมาเยือนได้ทั้งสี่ฤดูกาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสี หรือฤดูหนาวที่เต็มไปด้วยหิมะขาวโพลนไปทั่วบริเวณ หรือฤดูใบไม้ผลิที่มีซากุระสวยงามไม่แพ้ที่อื่น และในฤดูร้อนที่มีต้นไม้สูงใหญ่ให้ความร่มรื่นนะคะ อัตราค่าเข้าชมผู้ใหญ่ แปดร้อย เยน นักเรียน high school ห้าร้อย เยน แล้วก็ลดหลั่นลงไปนะคะ ในระหว่างทานอาหาร เราก็ได้ชมการแสดงแซนซะโอโดริของอำเภอฮาจิมันไตด้วยนะคะ อุ๊ย มีเค้กวันเกิดให้ล่วงหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณคุณวราพร บอส เอ ดับเบิล พลัส เซอร์วิส นะคะ ที่มอบเค้กให้ เจอกันใหม่ใน อี พี สี่ นะคะ และฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ